3 ตุลาคม 2568 วันนี้ตรงกับวันศุกร์นะ ก็จะมีตลาดนัดที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ทุกๆวันศุกร์เนี่ยเขาจะมีตลาดนัดของพาณิชย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายที่อยู่ในจังหวัดอยุธยา มาเปิดร้านขายของกันที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้เป็นวันที่ฟ้าฝนมืดครึ้มไปหมด วันนี้มีนักเรียนที่เขาเรียนการแสดงเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมของไทย เขามาแสดงดนตรีเปิดหมวกกันที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะครับ เป็นกลุ่มการเรียนการแสดงของโรงเรียนบ้านเรียนละครมรดกใหม่นะครับ เป็นกลุ่มมรดกใหม่ผลิใบอะครับ เขาได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์ชนประคันจันเรือง เป็นศิลปินแห่งชาติเกี่ยวกับด้านศิลปะการแสดงนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะใช้ชื่อว่ามรดกใหม่อะไรประมาณนั้นน่ะแหละ ถ้าใครเคยดูละครแกเคยเล่นละครไว้เยอะแยะนะ งานเนี้ยแกสอนเด็กๆฟรีๆเลยนะครับ แต่อยู่ที่ปทุมธานีเลยนะ ถ้าใครสนใจจะไปเรียนก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูได้นะครับ ปกติเวลาที่เขาสอนการแสดงหรือว่าสอนศิลปะอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องมีสถานที่ที่แสดงออกใช่ไหมล่ะ ครั้งนี้เขาใช้ที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เอามาให้เด็กๆหลานๆทั้งหลายเนี่ยมาแสดงออกถึงความสามารถกันนะครับ ก็มาร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรประมาณนั้นแหละ ก็คงไม่ได้มีการฟ้อนรำอะไรนักหนาหรอก เพราะว่าสถานที่ไม่อำนวย และอีกอย่างหนึ่ง ฝนตกเกือบทั้งวันเลยนะวันนี้ตกตั้งแต่9 โมงเช้าเลย ตกไล่ยาวมาจนถึงเกือบเที่ยงพ่อค้าแม่ค้าขายของกันลำบากมาก ก็ได้นี่แหละช่วยกล่อมจิตกล่อมใจ และดูน้องเขาเล่นสิ อย่าเรียกว่าน้องเลยนะ ดูคุณหลานแกเล่น แกเป่าแซกโซโฟนไปด้วย และเอาเท้าเนี่ยเคาะเป็นกลองไปด้วยนะหนึ่งคนน่ะเล่นได้หลากหลายมาก แสดงถึงว่ามีความสามารถรอบตัวจริงๆ ก็ถือเป็นการแสดงเปิดหมวกที่ช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าที่มาค้าขายอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดอยุธยา ในวันศุกร์เนี้ยได้ชื่นมื่นชื่นอกชื่นใจคลายเหงาไปได้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะละออฟาร์ม